สวัสดีค่ะวันนี้นะ Prim จะมาแนะนำของเล่นหมีพูค่ะ
แนะนำเลยค่ะ
ขอไปเปลี่ยนชุดกันห้องเสื้อผ้า โอเค แล้วก็จะมีเช็ดหมีพู ก็ตัดเลย ปึ๊บนี่นะคะ แล้วก็ฉีกเลยค่ะ คล้ายๆเรื่องทาซานเลยอ่ะ อืมทำไมหน้าหมีพูโดนพ่อไว้อะ แปะเลย อันนี้ไปทิ้ง นี่นะคะ จะวางกันไกลดังไปหน่อยค่ะเธอ
คุณเอาวางทุกอย่างดังหมดเลยค่ะวางเบาๆหน่อยค่ะ
เอ้ยดังอีกแล้วค่ะเธอ ถอยหลังมันแล้วมันก็จะวิ่ง ใช่ปะ อ๋อต้องไขลาน ไขลาน อ๋อมันจะพยักหน้า อ๋อมันเป็นแม่เหล็กดูด
เหรอ
เนี่ยมันไม่โดน แมวตกซะแล้ว ต้องจับ คอมันไม่ให้มันกระดุกกระดิก นะคะ เดี๋ยวจะสอนเล่นวิธีเล่นก็เหมือนอย่างนี้
แล้วมันทำอะไรนะแค่นั้น
ส่วนทิกเกอร์ก็ อย่างนี้เหรอ
อืม อ่า
นี่นะคะ มันก็จะทำแบบนี้ หยุดได้แล้วส่วนอียอนนะคะ ทำไมทำตามคำสั่งหนูอ่ะมันหยุดจริง อียอนนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ อืม อ่า ไข่ลางจนเจ็บมือไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs> อ่ะไข่ทีหนึ่งไข่ทีหนึ่ง
เฮ้ยนะ รู้สึกดูทำไมมันไปได้ ทำไมมันไปได้อ่ะ
แม่เหล็กอะไร
บู ดูสิ อ้าว ไม่ได้ทำไมมันไม่เป็นแม่เหล็กแล้วอ่ะ หยุด ทำตาม ถ้าไม่มีญี่ปุ่นชอบกินน้ำผึ้ง
อ๋อหมุนได้ด้วยเหรอ อ๋อยกมือขึ้นลง ไหนขอดูหน่อยสิคะ
น้ำผึ้งมันหมุนไปด้วย
อืม
แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย